สวัสดีครับ ใครนะครับที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงสักตัวสองตัวนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มีสัตว์เลี้ยงมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ นั่นก็คือ น้องนกแก้วนั่นเองนะครับ ขอบอกเลยนะครับว่าน้องนกแก้วเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีข้อดีหลายอย่างมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กกระทัดรัดจนถึงใครที่ชอบของใหญ่ๆนะก็เอาพวกมาคอหรือพวกนี้ก็ได้ครับ การเลี้ยงนกแก้วเนี่ยขอบอกเลยนะครับว่ามีข้อดีหลายอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งข้อดีเหล่านี้อาจจะทำให้ทุกคนที่ กำลังหาสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆ เปลี่ยนใจมาหลงรักนกแก้วเลยก็ได้นะครับ อย่างแรกเลยนะก็คือน้องเขาเนี่ยกินพื้นที่ไม่เยอะนะครับ ดูอย่างน้องหงส์หยกตัวนี้สิครับแค่กรงนี้ก็อยู่สบายแล้วนะครับ หรือใครเนี่ยที่อยากจะเอากรงใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ใช่ไหมฉับโฉน ไปไหน อย่างที่สองนะครับเขากินน้อยอึน้อยนะครับ การกินอาหารเนี่ยสักหนึ่งโลเนี่ยอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะครับ ส่วนเรื่องอึเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าเขาไม่มีกลิ่นเหมือนพวกน้องหมาน้องแมวนะครับ แล้วข้อที่สามนะขอบอกเลยว่าข้อนี้สำคัญที่สุดนะครับ นั่นก็คือน้องเขาเนี่ยช่วยคลายเหงาได้นะครับ ใช่ไหมสับสน น้องเขาเนี่ยสามารถที่จะมาเป็นเพื่อนเราในเวลาเหงาได้นะครับ หรือถ้าใครเนี่ยเลือกสายพันธุ์ที่พูดได้เนี่ยขอบอกเลยครับว่า หูคุณเนี่ยจะไม่ เหงาอีกต่อไปครับ เขาจะพูดทั้งวันไม่หยุดไม่หย่อนอะไรเลยครับ อ่าเริ่มเริ่มอยากจะเลี้ยงน้องเขาหรือยังครับ ถ้าอยากจะเลี้ยงน้องเขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยมาเช็คราคากันดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะยังไม่อยากเลี้ยงน้องเขา แต่เรามาดูตอนนี้ก่อนนะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยได้เห็นราคาของเขาเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนใจอยากมาเลี้ยงก็ได้นะครับ ทุกคนครับไปเราไปเริ่มกันที่สายพันธุ์แรกเลยนะครับ สายพันธุ์แรกนะครับที่ผมจะแนะนำและเบสิกที่สุดเลยนะก็คือน้องนกหงส์หยกเนี่ยแหละนะครับทุกคนครับ น้องนกหงส์หยกเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าเป็น เรียกว่านกทดลองดีกว่านะครับเป็นนกทดลองสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเลี้ยงนกครั้งแรกนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมือใหม่หลาย ๆ คนเนี่ยเขาจะเลี้ยงนกหงส์หยกเป็นตัวแรกนะครับ ผมเหมือนกัน <laughs> จุดเด่นของน้องหงส์หยกเนี่ยก็คือน้องเขาเนี่ยจะมีสีสันที่สวยงามนะครับ แล้วก็หน้าตาน่ารัก แล้วที่สำคัญนะครับก็คือราคาย่อมเยาครับ ค่าตัวของน้องเขานะครับ ก็เบสิกเหมือนกันเลยนะก็คือราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะส่วนใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยจะเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือไม่ก็สีสูงๆนะครับ ถ้าอย่างน้องตัวนี้ก็ประมาณสักร้อยหนึ่งนะครับทุกคนครับ หนูมีค่าแค่นี้เองเหรอ น้องตัวนี้นะผมเนี่ยกำลังจะเอามาฝึกให้เชื่องนะเพราะชื่อว่าน้องสับสนนะครับใครที่อยากเลี้ยงน้องนกหงส์หยกเชื่องเชื่องเนี่ยต้องเลือกมาตอนเป็นลูกป้อนนะครับ ลองไปหาที่ฟาร์มดูนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาเอามาขายจะเป็นนกโตแล้วนะครับ ส่วนใครนะที่ไม่อยากจะเลี้ยงน้องนกหงส์หยกนะครับ ผมเนี่ยก็มีสายพันธุ์ต่อไปจะมาแนะนำเหมือนกันนะครับ ราคาหลักร้อยเหมือนกันเลย โอเค ตอนนี้หนูเอ่อไปพักก่อนนะ ไปไปไป สายพันธุ์นี้นะครับผมผมบอกเลยครับว่าแนะนำที่สุดเลยนะนั่นก็คือน้องนกแก้วฟอพัดนะครับอ่ะอาจารย์เอาไปกินก่อนไปกินไปกินให้เขาก่อน ด้วยความที่ว่าน้องเขานะเป็นนกที่ขนาดเล็กเอ่อ พอๆกับหงส์หยกเลยนะทุกคนนะแต่หางจะสั้นกว่าครับน้องนกแก้วฟอพัดเนี่ยจะเป็นนกที่มีราคาเบานะตอนนี้รู้สึกว่า เบามากๆน้องเขาเนี่ยสามารถที่จะฝึกให้เชื่องได้นะครับอ่ะอาจารย์ขึ้นมือ นี่นะครับเดี๋ยวทุกคนดูนะครับขึ้นมือ ขึ้นมือ เออ <laughs> ไม่ใช่กัดมืออาจารย์อ๋อคงอยากกินอยู่แหละ น้องเขานี่นะครับเวลาที่ผมเนี่ยไปหาเขาเนี่ยเขาก็จะอ้อนอยากออกนะครับหรือพอออกมาแล้วเนี่ยก็จะติดหนึบอยู่กับเสื้อเลยครับถึงแม้ว่าจะเอาวางไว้ที่โต๊ะเอาวางไว้ให้กินอาหารยังไงก็บินกลับมาอยู่ดีนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าน้องนกแก้วฟอพัดเนี่ยเป็นนกแก้วที่ค่อนข้างที่จะขี้อ้อนนะครับแล้วก็มีความน่ารักมาก สีของอัญชันนะครับสีฟ้าแบบนี้นะครับอยู่ก็ยาราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทนะครับเมื่อก่อนนี้เป็น สองพัน นะครับทุกคนนะมา ชิบ นี่นะครับทุกคนครับราคาประมาณสามร้อยแต่ก็ได้นกที่คุ้มแบบนี้เลยนะทุกคนครับใช่ไหม อัญชันวันนี้พี่มีเด็กใหม่อยากจะให้อัญชันสอนนะ น้องคนนี้ชื่อสับสนสอนให้เชื่องหน่อยสิ อาจารย์ อะ ไปหาน้องไป เอออาจารย์อาจารย์ก็กลัวทุกคนครับ ถ้าหากใครเนี่ยที่ยังไม่ถูกใจหงส์หยกหรือฟอร์พัดอีกเนี่ยต่อไปนะเป็นราชินีนกแก้วแห่งสีสันเลยนะนั่นก็คือเลิฟเบิร์ดนะครับน้องนกแก้วเลิฟเบิร์ดเนี่ยมีสีหลากหลายเออ เป็นร้อยมั้งครับ <laughs> น้องนกเลิฟเบิร์ดเนี่ยก็สามารถที่จะฝึกได้เชื่องเหมือนกับฟอร์พัดเลยนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยไม่เคยฝึกได้เชื่องสักทีเลยครับ เพราะน้องเขาเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะขี้กลัวไปหน่อยนะครับเวลาผมเนี่ยจะเอามาเล่นด้วยเขาก็ อย่าไปแตะอย่ามาแตะ <laughs> แต่ว่าน้องแต่ละตัวเนี่ยก็มีความน่ารักที่แตกต่างกันนะครับ น้องนกเลิฟเบิร์ดเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทนะครับทุกคนครับใครนะที่ไปดูรายละเอียดของน้องเลิฟเบิร์ดไปแล้วนะแล้วรู้สึกว่าเสียงของเขาอาจจะ ไม่ค่อยเพราะนะครับผมเนี่ยก็มีนกสายพันธุ์ที่สี่นะครับจะมาแนะนำนะครับนั่นคือเลิฟเบิร์ดเอ้ยไม่ใช่ cockatiel นะครับทุกคนครับ ซึ่งน้องนก cockatiel เนี่ยเป็นนกที่ผมเนี่ยเก็บตังค์ซื้อเองตัวแรกเลยนะครับน้องนกหงส์หยกเนี่ยพ่อแม่ผมซื้อให้นะครับซึ่งน้องนก cockatiel เนี่ยขอบอกเลยนะว่ามีความสามารถหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกให้เชื่องสีสันก็สวยงามนะครับและที่สำคัญนะครับอันเนี้ยเป็นความ เจ๋งที่สุดของนก cockatiel นะครับนั่นก็คือเขาสามารถที่จะร้องเพลงได้นะครับไม่ใช่เธอ เอออันนี้เขาร้องไม่ได้ครับเขาเนี่ยจะสามารถได้แค่ผิวปากนะครับ อ่ะ ผมยังผิวไม่ได้เลย <laughs> ถ้าใครนะครับที่ยังไม่เคยได้ยินเสียงของนก cockatiel เนี่ยผมก็แนะนำให้ลองไปฟังเพลงคุกกี้ดูนะครับซึ่งเพลงคุกกี้เนี่ยมาจากน้องนก cockatiel ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า จิงเจอร์นะครับซึ่งน้องจิงเจอร์เนี่ยร้องเองเรียบเรียงเองหมดเลยนะครับแล้วมันก็ เป็นเหมือนเพลงประจำชาตินกไปแล้วครับไม่ว่านกตัวไหนก็ร้องแทบจะได้หมดเลยนะครับอย่างแก้วจ๋านกแก้วโม่งผมเนี่ยก็ร้องได้นะครับ อันชันไหนร้องดูสิ คุกกี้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  คุกกี้คุกกี้ อันฉันไม่สนอันฉันจะกิน และทุกคนเชื่อไหมคะว่านกที่มีทั้งความสวยความเชื่องความเก่งด้านการร้องเพลงเนี่ยราคาเริ่มต้นที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเองครับทุกคนครับโอ้พระเจ้า อย่างน้องตัวนี้นะครับราคาของน้องเขาเนี่ยแค่สี่ร้อยห้าสิบ บาทเองนะทุกคนครับนี่นะครับน่ารักไหมครับทุกคนครับส่วนตัวนี้นะครับห้าร้อยบาทตัวนี้หกร้อยบาทและบนหัวผมเจ็ดร้อยบาทนะครับทุกคนครับเป็นไงครับมีให้เลือกหลากหลายราคาเลยไหมครับทุกคนครับซึ่งราคาของนกแก้วแต่ละตัวเนี่ยถึงแม้จะเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่ราคาก็ต่างกันนะครับก็จะมีสามอย่างนะครับที่ทำให้ราคาเนี่ยอาจจะสูงหรือน้อยนะครับนั่นก็คืออย่างที่หนึ่งนะครับสีนะครับอย่างอัญชันเนี่ยก็สี่ร้อยถึงห้าร้อยนะครับถ้าบางสีเนี่ยสีสูงๆอาจจะถึงพันเลยก็ได้ครับ อย่างที่สองนะครับก็คืออายุนะครับยิ่งนกที่อายุมากเนี่ยก็ประมาณสัก สองถึงสามปีอ่ะเรียกว่านกช่วงวัยรุ่นละกันนะทุกคนนะครับนกช่วงวัยรุ่นเนี่ยก็จะสามารถที่จะพร้อมผสมพันธุ์ได้ทุกเมื่อนะครับแล้วก็ เขาอาจจะบวกราคาเนื่องจากค่ากินค่าอยู่ของนกนะครับ และอย่างที่สามนะครับก็คือโครงสร้างร่างกายของเขานะครับถ้ายิ่งนกสมบูรณ์แข็งแรงมากเนี่ยราคาเนี่ยก็อาจจะสูงมากนะครับคลิปนี้เนี่ยเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสำหรับการเจาะราคาแล้วก็แนะนำนกเล็กนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะมาแนะนำนกขนาดกลางถึงใหญ่เลยนะครับทุกคนครับอ่าใครนะครับที่ชอบนกสายโตๆหรือตัวใหญ่ๆเนี่ยก็อย่าพลาดคลิปหน้าเลยนะครับทุกคนครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย